อยากให้ครูคมพูดถึงคนที่เดี๋ยวดี เดี๋ยวก็ทะเลาะ3วันดี4วันไข้หน่อยค่ะนะครับแล้ววนเวียนแบบนี้นะมาเป็นระยะเวลาหลายปี คือครูคมบอกแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย3วันดี4วันไข้ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่เหลือความรักแล้วไอ้วิธีการแก้เนี่ย1ครับ คุณต้องปรับโทนเสียง ให้ต่ำลงครับ ครูคมแก้ปัญหาเรื่องนี้มาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะความรักมันหายไป step แรกวิธีการสนทนากับอีกฝ่ายหลังจากนี้ต้องปรับโทนเสียงให้ต่ำลงเพราะอะไรครับมีการศึกษาบอกว่าน้ำเสียงของเราที่ต่ำลงในการสนทนาอีกฝ่ายสมมุติว่าอีกฝ่ายเนี่ยมันกำลังปรี๊ดแตกเลยเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงว่าทำแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะทำแบบนี้เนี่ยผมไม่ชอบเลยทำแบบนี้นี่ฉันไม่ชอบเลยวิธีการของคุณคือปรับน้ำเสียงให้ต่ำลงสมมุติเวลเสียงของเขาสูงเนี่ยคุณต้องปรับให้ต่ำมีอะไรเหรอฉันเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกยังไง คือเวลาคุณทำให้น้ำเสียงตกหรือต่ำลงมาเนี่ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันเกรี้ยวกราดกับคุณไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ไปเจ๊ต่อสู้กับมัน นะครับ มันเคยมีการทดลองงี้ครับว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับอยู่ในห้อง นะครับเต็มทั้งห้องเลยแล้วเด็กนักเรียนก็โอ้โหดังเจ้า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 คุยกันนะครับคุณครูสอนก็ไม่ได้ฟังแต่เวลาคุณครูปรับน้ำเสียงโทนลงโทนให้มันดาวลงมาทุกคนคะ เงียบก่อนค่ะปรากฏว่าเด็กนักเรียนที่ดังเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยมีโอกาสที่เงียบง่ายกว่าสมมติเด็กกำลังดังแล้วคุณครูก็บอกเอ้ยเนี่ยทุกคนเงียบก่อนค่ะเด็กมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเลเวลเสียงเดียวกัน มันก็จะยากครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าคุณปรับลงมาอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันตกร่องเสียง มันเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกมันโกรธไม่ได้อะเพราะอะไรครับเพราะคุณดูมีวุฒิภาวะมากกว่า เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยไปทบทวนในสั่งรักนะครูคมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ